ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ
Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ที่ไบเทคบางนา
ในช่วงของรถดีรถเด่นสัปดาห์นี้นะครับมารู้จักกับรถยนต์ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มรถครอบครัวรถอเนกประสงค์หรือเรียกว่าเป็นมินิ เอ็ม พี วี ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับเราจะเห็นรถในสไตล์นี้ได้ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีกลุ่มหลักๆเลยที่จะเห็นก็จะเป็นบรรดาพ่อบ้านแม่บ้านนะครับคนที่ครอบครัวกำลังขยายแล้วก็แน่นอนครับเป็นต้องบอกว่า ผู้นำในรถยนต์ segment นี้เลยก็คือ Mitsubishi Xpander นั่นเองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่า Xpander เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนาะจำได้ว่าครั้งแรกของ Xpander เนี่ยในงาน Fast Auto Show นี่แหละโหคนเข้าไปดูกันเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีต้องบอกว่ารุ่นที่มัน ต้องผมไม่อยากใช้คำนี้ต้องบอกว่ารุ่นที่มัน advance ขึ้นมาหน่อย advance ในที่นี้ก็คือว่าให้มันสมบุกสมบันได้มากขึ้นหน่อยนะครับก็มีรุ่นต่อท้ายว่าเป็น Xpander Cross นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันถึงตัว Xpander Cross กันก่อนเพราะว่าตัวล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวไปนี่ครับสีนี้เลยนะเขาเรียกอะไรนะสีเขียว นะครับออกสีโทนโทนสีเขียวเนี่ยนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวล่าสุดของ Xpander Cross ที่ทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวไปเลยนะเอาว่าคุยกันเรื่องตัว Cross ก่อนตัว Cross เนี่ย จริงๆเนี่ยออกมาประมาณสัก ปี สองพันยี่สิบ นะครับตอนเปิดตัวมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยราคาของ Xpander Cross ก็อยู่ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทในขณะที่ตัว Xpander ปกตินะครับเขาจะมี จี แอล เอส กับ จี ที เนี่ยก็อยู่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดปลายๆจนถึงแปดกลางๆพอขยับมาเป็นเรียกว่าห่างกันประมาณ ห้าหมื่น บาทกลมๆเนาะ จี แอล เอส เอ่อ G จี แอล เอส ของ Xpander ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น พอเป็นเอ่อ จี ที ของ Xpander ประมาณ แปดแสนสี่หมื่น แปดแสนห้าหมื่น แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น Xpander Cross ก็ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น เก้าแสนสองหมื่น ก็ประมาณ หกเจ็ดหมื่น บาทนี่แหละแต่ละรุ่นที่ขยับไปนะครับจนกระทั่งพอมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัว Xpander Cross เนี่ยมีการปรับอีกทีนึงวันนี้เวลาเขาปรับปุ๊บเนี่ยก็ขยับราคาขึ้นมาหน่อยนะครับก็ เก้าสามเก้า นะฮะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองหมื่น บาท ตอนนั้นต้องบอกว่าก็มีการปรับเรื่องของวัสดุภายนงภายในอะไรหลากหลายเลยนะครับ น่าสนใจมากขึ้น แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเราคุยกันถึงตัว Xpander Cross ก่อน ตัวพื้นฐานของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อเทียบกับ Xpander ปกติก็คือจะได้ในเรื่องของความสมบุกสมบัน นะครับ พอมาเป็นตัวล่าสุดเนี่ย คันนี้นะครับต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี่เลย นะครับ เปิดตัวมาปั๊บเพิ่มจากรุ่นก่อน เจ็ดพัน บาท เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ถามว่าแล้วมีอะไรล่ะ อะไรที่ใหม่ เอาหลักๆนะครับ เนื้อเนื้อก่อนเลยที่ใหม่ขึ้นก็คือ หนึ่ง ระบบเกียร์ นะครับ ระบบเกียร์เนี่ยก็จะใหม่ขึ้น อย่างที่สองก็คือว่าในตัวของล้อนะครับ ลายล้อแม็กแล้วก็ขนาดของล้อแม็กที่จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่สามก็คือข้างในที่เป็นหน้าจอสัมผัสเป็นทัชสกรีน ก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่แล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วย อย่างที่สี่ก็คือช่องเก็บของต่างๆนะครับ แล้วก็วัสดุภายในห้องโดยสารต่างๆ ต้องบอกว่ามีการปรับเพิ่มให้มันใช้งานได้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น อันนี้คือคุยกันถึงตัว Xpander Cross ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่จะเห็นได้ชัดนะฮะผมจะบอกว่าเนี่ยพวกสไตล์ที่มันดุดันนะครับ ตัวหนังสือสีดำนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ คือผมเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยจริงๆผมไม่ชอบตัวหนังสือที่ฝากระโปรงเนี่ย แต่ว่าเข้าใจว่าเขาต้องการโชว์ให้เห็นนะครับ แล้วก็กระจังหน้าสีดำนะฮะ แล้วก็มีตัวลิ้นด้านหน้านะครับ ตัวกริล อ่ามีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัว ไฟด้านหน้า จริงๆไฟหน้าเขาอยู่อย่างนี้นะ ลักษณะเหมือนเป็น daytime running light นะครับ แล้วก็มีไฟมีไฟที่ เป็นชุดนี้ใส่เข้ามาแบบนี้ อันนี้คือความเป็น Xpander Cross ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ แอร์เนี่ยจากรุ่นก่อนที่แอร์มันเป็นเหมือนลักษณะมือหมุนนะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเขาปรับล้อไปกับตัว Xpander เดิมนั่นแหละ นะครับ ก็ให้มันตามกันไป ก็จะเป็นแอร์ที่มันเนี่ยเป็นปรับอ่าเป็นออโต้เป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ และหน้าจอก็เป็นหน้าจอที่เป็นหน้าจอสัมผัสนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ มีการปรับ นะให้ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอันที่ดีก็ยังมีอยู่นะ อย่างเงี้ยช่องวางของข้างประตูนะฮะวางแก้วน้ำวางขวดน้ำด้านล่าง นะสบายเลยนะครับ ใส่ของได้เยอะ อีกอันนึงนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างพักพักแขนเนี่ยเท้าแขนเนี่ยเออสูงขึ้นของเดิมเนี่ยเหมือนจะเตี้ยหน่อย อันนี้สูงขึ้นใช่ป่ะบางคนบอกเฮ้ยดูไม่สวยดูเกะกะ แต่มันมีประโยชน์ซ่อนอยู่เนี่ย เห็นป่ะตรงนี้เป็นช่องใส่กระดาษทิชชู่ คือคุณเอาทิชชู่ที่เป็นห่อเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ใส่กระดาษทิชชู่ไปแล้วนั้นดึงออกใช้ง่าย ก็ไม่ต้องมาวางหาด้วยว่าเฮ้ยกล่องทิชชู่จะวางไว้ไหน กระดาษทิชชู่จะวางไว้ไหนนะครับ ก็เรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวเบรกมือนะครับ ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีระบบออโต้โฮมาให้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมานะ ส่วนภายในห้องโดยสารข้างในก็ยังนั่งกว้างขวางสะดวกสบายเหมือนเดิมนะ สามแถวเจ็ดที่นั่งปรับพับได้สะดวกสบายอีกอันหนึ่งคือตัววัสดุเบาะ เนี่ยแล้วเบาะทำให้ firm ขึ้นคือถ้าผมบอกก่อนว่าเป็นเบาะรุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับที่ครอบครัวผมใช้อยู่เนี่ย แม้ว่าเป็นตัวรุ่น จี ที อ่ะเบาะเป็นเบาะหนังก็จริงแต่เบาะนั่งแล้วนุ่มไปหน่อยยวบไม่ค่อย firm เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูก่อนว่า Xpander Cross ปรับแล้วเป็นยังไงนะครับปรับแล้วน่าสนใจขนาดไหน ว่ากันด้วยเรื่องของราคาบ้างดีกว่าเนาะคือถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ย เราจะมองหาตัว Mitsubishi Xpander Cross ที่เป็นปี สองพันยี่สิบ เนาะที่ออกมาก่อนในปี สองพันยี่สิบ หรือว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาจนถึง ยี่สิบสอง อ่ะก่อนเป็นโฉมใหม่อย่างนี้ก็ได้นะ ผมว่า ถ้าเปรียบเทียบนะถ้าเป็นผมนะ อาจจะตัวนี้ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทโดยประมาณอ่ะตีว่าเก้า เก้าแสนสี่หมื่นกว่าบาท เก้าแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้าคุณไปซื้อรถที่เป็น Xpander Cross ที่เป็นมือสองก็ยังถือว่าราคายังแข็งอยู่ นะถ้าในมุมผมผมถือว่าราคายังค่อนข้างยังค่อนข้างแข็งอยู่นะครับก็ในในราคามีให้เลือกตั้งแต่ต้องบอกว่า หกแสน นะไล่ขึ้นไปจนถึงประมาณ เจ็ดแสน ก็ตามแต่สภาพทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ย ผมจะเอารุ่นใหม่เลย ในมุมผมก่อนนะถ้าเป็น Xpander Cross เป็นผมผมจะเอารุ่นใหม่เลย นะครับถ้าไม่เคยมีใช้มาก่อนนะอยากจะหาใช้ Xpander Cross เนี่ยซื้อใหม่เลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณได้ Full Option แบบนี้ อย่างที่มันเต็มมาแล้ว นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันก็จริงแต่พอเป็นเกียร์ ซี วี ที ผมบอกเลย feeling การขับคนละเรื่องคนละราวเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะไปใช้รุ่นเดิมเนี่ย จอก็ยังไม่สัมผัสนะครับยังต้องเป็นระบบหมุนแอร์ก็ยังเป็นหมุนอย่างเงี้ยอันนี้คุณต้องไปชั่งใจเอาแต่ผมมองว่าถ้าถ้าจะ ใช้ทั้งทีเนี่ยพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างมาอันนี้เหมือนยกชุดมาจาก Pajero Sport เลยอะ ผมมองว่าซื้อใหม่เลย น่าสนใจกว่า นะครับมีรับประกันมีทุกอย่างให้ระบบฟังก์ชันการใช้งานการขับขี่ทุกอย่างดีกว่า นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าแล้ว ตัวมือสองจะน่าใช้ ขนาดไหนน่าใช้ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าครับผมจะมาขมวดปมให้ฟังอีกทีหนึ่งพร้อมทั้งเอาตัว Xpander ที่เป็นรุ่น จี ที อ่ามามา มาต้องบอกเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันว่าสภาพสวยๆราคาที่ จับต้องได้ นะครับอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะได้บวกลบคูณหารชั่งใจดูว่า Xpander ปกติมือสอง Xpander Cross มือสองหรือจะ Xpander ใหม่หรือจะ Xpander Cross ใหม่เลือกอะไรดีเดี๋ยวตามต่อสัปดาห์หน้าครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ